เครื่องตีป่นหน้าออกหกนิ้วนะคะ ตัวนี้ใช้มอเตอร์สองแรงจ้า
รั่วครับ
สองแรงก็สามารถใช้งานได้นะคะสามแรงยิ่งดีค่ะ
รั่วมันติดใจเลย
วันนี้เอามาลองเครื่องให้กับ
โอ้โห เครื่องยอดเยี่ยมมาก
เกษตรกรนะคะ
ใส่ไปเท่าไหร่ก็ไม่
ไม่ติด
ไม่ติด
ครับ
มันสับทุกอย่างเลย
ตีหินได้ด้วยหินเล็กๆอะค่ะ
ครับ
จ้ะ
เครื่องนี้ เครื่องนี้เก่งมาก
ใช่ค่ะ
อันนี้ อันนี้อันนี้เจ็ดพันไม่รวม
ใช้ในครัวเรือนได้
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
มอเตอร์
ใช้ในครัวเรือนได้ใช่ปะ
แต่ถ้าซื้อวันนี้นะ รวมมอเตอร์เจ็ดพันเจ๊จัดให้
ไม่รวมไม่ได้รวมมอเตอร์
ส่วนลดพิเศษ
ครับ
เครื่องเปล่า
ไม่วันนี้เจ๊จัดให้เลย นี่ถ้าซื้อเดี๋ยวนี้นะ รวมมอเตอร์เจ็ดพันจัดไป
ไปซื้อไม่ได้หรอกพี่
ดีลังคาโอ้
ใช้ใช้ไอ้นั่นไปพอไหมไอ้เครื่องเบนซิน
คะ
ได้
ห้า
ได้เราเดินเอาไป
แปดจุดห้าแรงอ่ะลากได้ไหม
ได้พี่
ได้เนาะ
คอยมาตรงนี้อยู่
อืม
ได้เลย
เพราะว่ามันถูกกว่ามอเตอร์ไงเครื่องเบนซินอ่ะ
แต่แต่ถ้าเปรียบเทียบน้ำมันกับมอเตอร์มอเตอร์ถูกกว่าพี่ มอเตอร์ประหยัดกว่า น้ำมันจะเปลืองกว่า
ยกออกไป พวกนี้นะมันที่ช่วงสอง